ว่ะ ไม่เป็นไรนะ แม่ทำใจไว้เลย ว่า แม่จะไม่ได้สะใภ้สวยแน่นอนแต่แปลก <laughs> เฮ้ยมาขอแล้วก็ทีหนึ่งกันนะ เขารอเนี่ย โอเคหนูคุยกันแล้ว
แล้วถ้าแต่งจะแต่งที่ไหนดีจ๊ะ
เอ้า ก็ แต่งที่ไหนดีนะ สาราประชาคม
เฮ้ยไม่ใช่คนมันโป่งรู้จักได้ไงอ่ะ
ก็ แบบมาบ่อยเกินไปหรือเปล่า ไม่มี ฮะ ไม่พอเหรอ โอ้แม่ เขาบอกว่าที่ ประชาคมไม่พอ ที่ไม่พอ สระน้ำมันโป่งไหม
โอ้โห รู้จักยันสระน้ำมันโป่งฮะ
ไปแต่งในน้ำซะเลย โอเคเดี๋ยวหนูจะ ไปหาแฟนหนูเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนูมีแฟน พูดถึงว่า บ้านโป่งกับโคราชมันก็ไกลกันอยู่นะหนูว่า แต่หนูมาได้ยังไงนะ เป็นเพราะว่าหนูไอเลิฟไอตาน้อยนี่นั่นแหละ หนูติดกับดักมันเกินไปแล้ว หนูจะไป ตามหาแฟนหนู
บางคนเนี่ยเขาใช้ GPS นำทาง และเราใช้อะไรนำทางจ๊ะ
หัวใจ ไม่เป็นแรดวะ เงียบ แม่มึงไหมหนูเป็นแรดเอง โอเค ก็น่ารักดีเดี๋ยวหนูไปหาแฟนหนูไปหาแฟนหนูก็นะ
เดี๋ยว
เสียงอย่างเงี้ยเสียงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเนี่ย เสียงคนนี้
เดี๋ยว จะไปก็ไปได้
อายเขาไหมเนี่ย
แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
ไปเต้นให้ดูดีกว่า one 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 two three four five six seven eight ไป
เสียงกรี๊ดมา
อ้าว ผู้สาว